สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tanin Podcast นะครับ วันนี้มีเรื่องการเมืองโลกที่ตอนแรกฟังดูเหมือนจะไกลตัว แต่จริงๆ แล้วแรงสะเทือนมันไปทั่วโลกเลย และอาจกระทบสมดุลอำนาจโลกในระยะยาวด้วย ผมขอเริ่มด้วยคำถามสั้นๆ ก่อนเลย ถ้าคุณคิดว่าการประชุมความมั่นคง คือวงคุยทางทหารเงียบๆ น่าเบื่อๆ นั่งอ่านสคริปต์จับมือถ่ายรูปแล้วก็แยกย้าย บอกเลยครับ ปีนี้ไม่ใช่แบบนั้น เพราะเวทีประชุมความมั่นคงที่เมืองมิวนิกกลายเป็นเวทีที่การเมืองอเมริกา ยกศึกไปชนกันต่อหน้าผู้นำยุโรปแบบตรงๆ มีฝั่งหนึ่งออกมาพูดชัดว่ายุโรปต้องอย่ายอมแนวทางของทรัมป์ ใช่ครับ คนที่พูดก็คือฝั่งเดโมแครตจากสหรัฐอเมริกาเอง คำถามคือเกิดอะไรขึ้น ทำไมพรรคการเมืองในอเมริกาถึงไปส่งสัญญาณถึงยุโรปบนเวทีความมั่นคงโลก แล้วมันเป็นแค่เกมการเมือง หรือเป็นสัญญาณรอยร้าวของพันธมิตรตะวันตกจริง ๆ ตอนนี้เรื่องมันไม่ได้อยู่แค่ในสภา ไม่ได้อยู่แค่ในสหรัฐ แต่มันออกมาบนเวทีโลกแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายภาษาชาวบ้าน ว่าเกิดอะไรขึ้นที่มิวนิก ใครพูดอะไร ทำไมยุโรปถึงถูกดึงเข้าไปอยู่กลางเกมการเมืองอเมริกา แล้วมันจะไปจบตรงไหน ไปไล่เรียงกันครับ โอเค ก่อนจะไปต่อให้เข้าใจภาพรวม เราต้องรู้จักเวทีที่เป็นจุดเกิดเรื่องก่อนครับ ชื่องานคือ Munich Security Conference หรือการประชุมความมั่นคงที่มิวนิก พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ นี่คือเวทีคุยเรื่องความมั่นคงโลกที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดเวทีหนึ่งของโลก จัดทุกปีที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี ไม่ใช่งานโชว์อาวุธ ไม่ใช่งานซ้อมรบ แต่เป็นเวทีที่ผู้นำประเทศ รัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีต่างประเทศ นายพล นักยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ มานั่งคุยกันตรงๆว่า โลกตอนนี้เสี่ยงอะไร สงครามจะไปทางไหน พันธมิตรยังแน่นอยู่ไหม และใครควรยืนข้างใคร ถ้าอยากให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะครับ ให้คิดว่านี่คือดาวอสเวอร์ชั่นสายความมั่นคง ดาวอสคุยเรื่องเศรษฐกิจโลก แต่มิวนิกคุยเรื่องความอยู่รอดและอำนาจของโลก หลายดีลใหญ่ ๆ หลายสัญญาณสำคัญทางการเมืองโลก หลุดออกมาจากเวทีนี้ก่อนที่นโยบายจริงจะประกาศอีก และปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าบรรยากาศไม่ปกติครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสงครามหรือกองทัพ แต่มันมีแรงกระแทกทางการเมืองข้ามทวีปเข้ามาปะทะกันตรงๆ ทั้งเรื่องยูเครน บทบาทของ NATO ท่าทีของสหรัฐต่อยุโรป และที่แรงที่สุดคือความไม่ลงรอยกันภายในอเมริกาเอง ที่ถูกยกมาพูดต่อหน้าพันธมิตรยุโรปแบบไม่อ้อมค้อม พูดง่ายๆ คือ ปกติเวทีนี้เป็นเวทีคุยภัยคุกคามจากภายนอก แต่ปีนี้ความขัดแย้งจากภายในอเมริกากลายเป็นประเด็นบนเวทีโลกด้วย และนั่นแหละครับ คือจุดที่เรื่องมันเริ่มร้อนจริง
ทีนี้เรามาปูพื้นภาพใหญ่กันก่อนครับ ว่าทำไมคำพูดของเดโมแครตบนเวทีมิวนิกถึงทำให้ยุโรปหูผึ่งกันทั้งห้อง ต้องบอกตรงๆว่าปีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับยุโรป อยู่ในช่วงที่หลายฝ่ายเรียกว่าวิกฤตความเชื่อใจ ไม่ใช่ว่าตัดขาด ไม่ใช่ว่าเลิกเป็นพันธมิตร แต่เป็นอารมณ์ประมาณยังจับมือกันอยู่ แต่เริ่มไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะปล่อยมือเมื่อไหร่ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา หลังสงครามโลก ยุโรปพึ่งพาความมั่นคงจากอเมริกาค่อนข้างมาก ทั้งเรื่อง NATO ทั้งเรื่องร่มนิวเคลียร์ ทั้งการหนุนหลังทางทหารและข่าวกรอง แต่ช่วงหลังภายใต้แนวทางของประธานาธิบดีทรัมป์ ยุโรปเริ่มรู้สึกว่าสูตรเดิมอาจไม่เหมือนเดิมแล้ว นโยบายแบบ America First แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ ผลประโยชน์อเมริกาต้องมากก่อน พันธมิตรค่อยว่ากันทีหลัง ในมุมคนอเมริกันจำนวนหนึ่ง เขามองว่านี่คือความแฟร์ แต่ในมุมยุโรป เขามองว่านี่คือการเขย่าระบบพันธมิตรแบบเก่าที่สร้างกันมาหลายสิบปี สื่อยุโรปบางสำนักใช้คำแรงมากนะครับ บอกว่านโยบายของวอชิงตันกำลังรื้อระเบียบระหว่างประเทศชุดเดิม คือไม่ใช่แค่ปรับ แต่รื้อโครง ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ทำให้บรรยากาศตึงขึ้นมีหลายเรื่อง เรื่องแรก กรีนแลนด์ หลายคนอาจจำได้ ตอนทรัมป์เคยเสนอแนวคิดอยากซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์ก ยุโรปมองว่านี่ไม่ใช่ดีลอสังหา แต่มันคือดินแดนอธิปไตยทำให้ผู้นำยุโรปจำนวนมากรู้สึกว่าถูกมองเป็นของต่อรอง เรื่องที่ สอง ยูเครน ยุโรปมองว่าสงครามยูเครนคือภัยตรงหน้า แต่ท่าทีวอชิงตันช่วงหลังถูกมองว่าลดน้ำหนักบทบาทลง ทำให้หลายประเทศในยุโรปเริ่มคิดว่า ถ้าวันหนึ่งสถานการณ์ลุกลาม สหรัฐจะยังยืนอยู่ข้างเดิมไหม เรื่องที่ สาม NATO นี่คือหัวใจเลย ทรัมป์เคยวิจารณ์ NATO หนักมากว่าสมาชิกยุโรปจ่ายไม่พอ และเคยส่งสัญญาณว่าการคุ้มครองอาจไม่อัตโนมัติ ถ้าไม่เพิ่มงบกลาโหม สำหรับยุโรปนี่ไม่ใช่แค่คำบ่นแต่มันคือสัญญาณเตือนเชิงโครงสร้าง เพราะ NATO ไม่ใช่แค่สนธิสัญญา แต่มันคือเสาหลักความมั่นคงยุโรปตั้งแต่ยุคสงครามเย็น พอรวมทุกเรื่องเข้าด้วยกัน มันเลยเกิดบรรยากาศแบบที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ยังเป็นพันธมิตรแต่ไม่สบายใจ และในจังหวะแบบนี้เอง พอมีนักการเมืองอเมริกันอีกฝั่งหนึ่งบินมาบอกยุโรปว่าอย่ายอมแนวทางทรัมป์ มันเลยกลายเป็นประโยคที่หนัก และมีน้ำหนักทางการเมืองทันที
มาถึงช่วงที่เป็นหัวใจของดราม่าทั้งหมดเลยครับ คือฝั่งพรรคเดโมแครตจากสหรัฐ ไปพูดอะไรบนเวทีมิวนิก แล้วทำไมสื่อถึงพาดหัวว่า ขอให้ยุโรปต้านทรัมป์ ต้องเล่าก่อนว่าในการประชุม Munich Security Conference ปีนี้ ไม่ได้มีแค่ตัวแทนรัฐบาลเท่านั้น แต่มีนักการเมืองระดับแถวหน้าของพรรคเดโมแครตหลายคนเดินทางไปร่วม และให้สัมภาษณ์กับสื่อยุโรปแบบตรงไปตรงมา สารหลักที่เดโมแครตส่งออกไป มีแก่นอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง อย่าประนีประนอมกับแนวทางทรัมป์ง่ายเกินไป สอง อย่าคิดว่านี่เป็นแค่การเปลี่ยนนโยบายเล็กๆ สาม สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอาจกระทบโครงสร้างความมั่นคงยุโรประยะยาว พูดภาษาชาวบ้านคือ เขากำลังบอกยุโรปว่า อย่าตามเกม อย่าปรับตัวเพื่อเอาใจวอชิงตันแบบไม่ตั้งคำถาม ตามรายงานข่าวจากสื่อใหญ่หลายแห่งเช่น The Guardian และ Washington Post กลุ่มเดโมแครตที่ไปครั้งนี้ พูดในโทนคล้ายกันว่า แนวทางต่างประเทศของทรัมป์มีลักษณะกดดันพันธมิตร และทำให้ระบบความร่วมมือแบบเดิมอ่อนแรงลง มีชื่อที่ถูกพูดถึงเยอะมากคือแกวิน นิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งการเมืองระดับชาติในอนาคต นิวซัมให้สัมภาษณ์กับสื่อยุโรปในเชิงเตือนว่า การที่ยุโรปยอมตามแรงกดดันของทรัมป์จะทำให้ยุโรปดูอ่อนแอในเชิงยุทธศาสตร์ และทำให้ความสัมพันธ์พันธมิตรเสียสมดุล พูดง่ายๆคือ ถ้ายุโรปยอมเพราะกลัวเสียอเมริกา สุดท้ายยุโรปจะเสียอำนาจต่อรองเอง อีกคนที่ถูกพูดถึงมากคืออเล็กซานเดรีย โอคาซิโอ คอร์เทส หรือ เอ โอ ซี จากนิวยอร์ก ตัวแทนสายก้าวหน้าของเดโมแครต ซึ่งเน้นประเด็นว่าความร่วมมือระหว่างประเทศต้องตั้งอยู่บนหลักการ ไม่ใช่ต่อรองแบบธุรกิจ ส่วนรูเบน กาเลโก สมาชิกสภาคองเกรส ให้ความเห็นค่อนข้างแรงในเชิงหลักคิดว่า แนวทางทรัมป์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลเชิงระบบโลก แต่ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์เฉพาะหน้า ใจความที่สื่อสรุปออกมาคล้ายกันคือ เดโมแครตกำลังพยายามบอกยุโรปว่า อเมริกาไม่ได้คิดเหมือนกันทั้งประเทศ อย่าเหมารวมว่านี่คือเสียงของอเมริกาทั้งหมด ยังมีอีกขั้วหนึ่งที่ยืนข้างระบบพันธมิตรแบบเดิม และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องมันแรง เพราะปกติความขัดแย้งในอเมริกาจะสู้กันในอเมริกา แต่ครั้งนี้มันถูกยกออกไปพูดบนเวทีพันธมิตรโลก มันเลยไม่ใช่แค่การวิจารณ์รัฐบาล แต่มันคือการส่งสัญญาณทางภูมิรัฐศาสตร์ข้ามทวีป และแน่นอนครับ ฝั่งทรัมป์ก็ไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องเล็ก
คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไมเดโมแครตต้องพูดแรงขนาดนี้บนเวทีระดับโลก ทำไมไม่วิจารณ์กันในประเทศเหมือนเดิม ทำไมต้องบินไปพูดต่อหน้ายุโรป อันนี้ถ้าวิเคราะห์แบบแฟร์ๆ จะโทษทรัมป์ฝ่ายเดียวก็คงไม่ครบภาพ มันมีทั้งเรื่องอุดมการณ์ เรื่องยุทธศาสตร์ และเรื่องการเมืองระยะยาวผสมกันอยู่ มุมแรก เรื่องจุดยืนด้านนโยบายต่างประเทศ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาพรรคเดโมแครตพยายาม rebrand ตัวเองในเวทีโลก ให้กลับไปยืนอยู่ฝั่ง ระบบพันธมิตร ความร่วมมือพหุภาคี และกติกาสากล พูดภาษาบ้านๆคือเดโมแครตอยากให้โลกเห็นว่าถ้าเป็นแนวทางของเขา อเมริกาจะกลับไปเล่นเป็นทีม ไม่ใช่เล่นเดี่ยว ในขณะที่แนวทางของทรัมป์ถูกมองว่าเป็นแบบดีลต่อดีลผลประโยชน์ต่อผลประโยชน์ หรือที่นักวิชาการเรียกว่า transactional politics คือไม่ใช่พันธมิตรระยะยาว แต่เป็นหุ้นส่วนตามเงื่อนไข ยุโรปโดยโครงสร้างความคิดไม่ค่อยชอบแนว transactional เท่าไหร่ ยุโรปชอบระบบที่เป็น multilateral มีเวที มีกติกา มีกรอบร่วม เพราะฉะนั้นเวลาฝั่งเดโมแครตไปพูดที่มิวนิกเขารู้ว่ากำลังพูดกับคนที่คิดคล้ายกันอยู่แล้วระดับหนึ่ง มุมที่ สอง เรื่องการส่งสัญญาณความต่อเนื่อง นักการเมืองเดโมแครตหลายคนพยายามบอกยุโรปเป็นนัยๆว่า อย่าคิดว่านโยบายแบบทรัมป์เท่ากับอเมริกาถาวร มันอาจเป็นช่วงเวลาไม่ใช่ทิศทางระยะยาว นี่คือการรักษาความเชื่อมั่นของพันธมิตรในเชิงจิตวิทยาระหว่างประเทศ มุมที่ สาม การเมืองภายในล้วนๆก็มี สื่ออเมริกันบางสำนักวิเคราะห์ตรงกันว่า การไปปรากฏตัวบนเวทีมิวนิกครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ภารกิจนโยบาย แต่มันคือเวทีสร้างโปรไฟล์ เพราะรายชื่อคนที่ไปหลายคนถูกจับตาในเกมเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบแปด การได้พูดบนเวทีความมั่นคงโลก ต่อหน้าผู้นำยุโรป ต่อหน้าสื่อระดับโลก มันคือการอัปเกรดภาพลักษณ์จากนักการเมืองในประเทศ เป็นผู้นำระดับโลก พูดง่ายๆ คือ นี่คือทั้งการส่งสารและการสร้างภาพผู้นำในอนาคต มุมสุดท้ายที่ผมมองว่าอย่ามองข้าม คือเดโมแครตกำลังล็อกตำแหน่งทางความคิดของตัวเองให้ชัด ในโลกที่ขั้วอำนาจกำลังเปลี่ยน เขาเลือกจะยืนข้างระบบพันธมิตรแบบเดิม ไม่ใช่แค่เพราะไม่ชอบทรัมป์แต่เพราะเขาเชื่อว่านี่คือแบบจำลองโลกที่เสถียรกว่า คำถามคือ แบบไหนจะอยู่ได้นานกว่า ระบบพันธมิตรยาวๆ หรือระบบดีลต่อดีล อันนี้แหละครับ คือเกมใหญ่ที่กำลังแข่งกันอยู่จริง
ทีนี้เพื่อความแฟร์เราต้องฟังเสียงจากอีกฝั่งด้วยครับ เพราะถ้าเล่าแต่ฝั่งเดโมแครตอย่างเดียว ภาพมันจะเอียง ฝั่งรัฐบาลสหรัฐที่มาร่วมเวทีมิวนิกครั้งนี้นำทีมโดยรัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอ ซึ่งถือเป็นตัวแทนแนวคิดด้านความมั่นคงและต่างประเทศของฝ่ายทรัมป์ในรอบนี้ น้ำเสียงจากฝั่งนี้ไม่ได้ออกมาในโทนตัดยุโรป แต่ก็ไม่ใช่โทนอุ้มยุโรปเหมือนเดิมแบบยุคเก่า ประเด็นหลักที่รูบิโอและทีมพูดค่อนข้างชัดคือ ยุโรปต้องเพิ่มบทบาทด้านความมั่นคงของตัวเองให้มากขึ้น ทั้งงบกลาโหม ขีดความสามารถทางการทหาร และความพร้อมรับมือภัยคุกคามในภูมิภาค พูดแบบภาษาชาวบ้านคือ อเมริกายังอยู่ แต่จะไม่แบกทั้งหมดเหมือนเดิม แนวคิดนี้จริง ๆ ไม่ได้เพิ่งเกิด อเมริกาพูดเรื่อง burden sharing หรือการแบ่งภาระกับยุโรปมานานแล้ว แต่ยุคทรัมป์จะพูดแรงกว่า ตรงกว่า และกดดันมากกว่า มันเลยฟังดูเหมือนรบกวนมากกว่าร่วมมือ แต่ก็ยังไม่ใช่การประกาศตัดขาด บางนักวิเคราะห์เรียกแนวนี้ว่า push but not break คือดันแรงแต่ยังไม่หัก รูบิโอเองเน้นประเด็นว่าโลกตอนนี้มีภัยคุกคามหลายทิศ ทั้งรัสเซีย จีน ตะวันออกกลาง ดังนั้นยุโรปไม่ควรพึ่งร่มความมั่นคงจากวอชิงตันอย่างเดียว ในมุมของฝ่ายทรัมป์นี่ไม่ใช่การทำลายพันธมิตร แต่คือการรีเซ็ตเงื่อนไขพันธมิตร ทีนี้ต้องเข้าใจฐานคิดของ America First ด้วย ฐานเสียงของทรัมป์จำนวนมาก เชื่อว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา อเมริกาจ่ายแพงเกินไปเพื่อดูแลโลก ทั้งเงิน ทั้งทหาร ทั้งความเสี่ยง คำถามที่เขาถามคือทำไมผู้เสียภาษีอเมริกันต้องแบกความมั่นคงยุโรป ในเมื่อยุโรปก็เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นในสายตาฐานเสียงกลุ่มนี้ การกดดัน NATO การบอกให้ยุโรปเพิ่มงบ การตั้งเงื่อนไขไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่คือความยุติธรรม นี่คือจุดต่างทางปรัชญาเลยครับ ฝั่งเดโมแครตมองพันธมิตรเป็นการลงทุนระยะยาว ฝั่ง America First มองพันธมิตรเป็นต้นทุนที่ต้องคุม ดังนั้นเวลายุโรปได้ยินสองเสียงจากอเมริกา มันไม่ใช่แค่เสียงทะเลาะการเมือง แต่มันคือสองโมเดลโลกคนละแบบ คำถามที่สำคัญกว่าคือ โมเดลไหนจะทำให้ระบบความมั่นคงเสถียรกว่าในระยะยาว และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่เวทีมิวนิกปีนี้ไม่ได้เป็นแค่งานประชุม แต่มันเหมือนเวทีดีเบตแนวคิดโลกไปแล้ว
คำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้คือ แล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มันกระทบยุโรปจริงไหม หรือเป็นแค่ดราม่าการเมืองอเมริกาที่ดังไปไกล ตอบแบบไม่อวยไม่ด่าครับ กระทบครับ แต่กระทบเชิงทิศทางความคิดมากกว่าการเปลี่ยนโครงสร้างทันที สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีมิวนิกปีนี้ทำให้ผู้นำยุโรปต้องถามตัวเองดังขึ้นกว่าเดิมว่า ถ้าวันหนึ่งวอชิงตันเปลี่ยนท่าทีจริง ยุโรปพร้อมยืนด้วยตัวเองแค่ไหน แนวคิดเรื่องความมั่นคงอิสระของยุโรป หรือที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า strategic autonomy จริง ๆ ถูกพูดมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนพูดแบบวิชาการ ตอนนี้เริ่มพูดแบบจริงจัง พูดภาษาชาวบ้านคือ จากเดิมคิดว่ามีพี่ใหญ่อเมริกา ตอนนี้เริ่มคิดว่าต้องมีแผนเผื่อพี่ไม่มา หลายพรรคการเมืองในยุโรป เริ่มหาเสียงด้วยแนวคิดลดการพึ่งพาความมั่นคงจากสหรัฐ เพิ่มงบกลาโหมยุโรป สร้างระบบป้องกันร่วมของ อี ยู ให้แข็งแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะเกลียดอเมริกาครับ แต่เพราะไม่มั่นใจความต่อเนื่องของนโยบายอเมริกา ประเด็นยูเครนก็เป็นตัวเร่งสำคัญ ยุโรปมองว่านี่คือสงครามหน้าบ้าน ไม่ใช่สงครามไกลตัว ถ้าการสนับสนุนจากสหรัฐลดลง ภาระจะตกกับยุโรปทันที เลยเกิดแรงกดดันภายในยุโรปเองว่า ต้องเตรียมกำลัง เตรียมงบ เตรียมโครงสร้างเพื่อสถานการณ์ยืดเยื้อ อีกจุดที่ถูกพูดถึงมากคือ NATO แม้ NATO ยังไม่แตกและยังทำงานร่วมกันอยู่ แต่ความกังวลคือ ความแน่นของพันธมิตรไม่เท่าเดิม นักวิเคราะห์ยุโรปหลายสำนักเขียนตรงกันว่า ช่องว่างมุมมองข้ามแอตแลนติกครั้งนี้ ลึกที่สุดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่แค่เห็นต่างเชิงนโยบาย แต่เห็นต่างเชิงแบบจำลองโลก ฝั่งหนึ่งเชื่อในระบบพันธมิตรยาวๆ อีกฝั่งเชื่อในระบบดีลตามผลประโยชน์ ผลคือ ยุโรปเริ่มคิดมากขึ้น วางแผนมากขึ้น และพยายามกระจายความเสี่ยงมากขึ้น สรุปให้เข้าใจง่ายแบบ Tanin Podcast เลยนะครับ พันธมิตรยังไม่แตก แต่ความสบายใจไม่เหมือนเดิม ยังจับมือ แต่เริ่มจับให้แน่นขึ้น และมองหาทางยืนเองไปพร้อมกัน
โอเค ช่วงนี้ผมขอพูดในมุมความเห็นส่วนตัวแบบเปิดใจเลยนะครับ ไม่ใช่เชียร์ฝั่งไหน ไม่ได้ด่าฝั่งไหน แต่ชวนคิดแบบคนดูข่าวโลกด้วยกัน คำถามแรก คำเรียกร้องของฝั่งเดโมแครตที่บอกให้ยุโรป อย่าประนีประนอมกับแนวทางทรัมป์มันมีเหตุผลไหม ผมมองว่ามีเหตุผลในเชิงหลักการ เพราะระบบพันธมิตรระหว่างประเทศมันสร้างกันมานานมาก และมันช่วยลดต้นทุนความขัดแย้งจริงในหลายช่วงเวลา โดยเฉพาะในยุโรปหลังสงครามโลก การเตือนว่าอย่าทำให้ระบบนี้อ่อนลง มันไม่ใช่เหตุผลแปลก แต่อีกด้านหนึ่ง วิธีการพูดบนเวทีโลกต่อหน้าพันธมิตร มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะมันเหมือนเอาความขัดแย้งภายในประเทศไปวางกลางโต๊ะนานาชาติ มันอาจทำให้พันธมิตรสับสนว่าสุดท้ายแล้วจะฟังใครดี คำถามที่ สอง มันช่วยเสริมความมั่นคงยุโรปจริงไหม ในระยะสั้นผมว่าไม่มาก เพราะคำพูดไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างกำลังรบ ไม่ได้เพิ่มงบกลาโหม ไม่ได้เปลี่ยนสนธิสัญญา แต่ในระยะกลางถึงยาว มันช่วยเขย่าความคิด ทำให้ยุโรปคิดเรื่องยืนด้วยตัวเองจริงจังขึ้น ซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์นี่ไม่ใช่เรื่องเสียหาย พันธมิตรที่แข็งแรงควรเป็นพันธมิตรที่ยืนได้เอง ไม่ใช่พันธมิตรที่พึ่งฝ่ายเดียว คำถามที่ สาม มันเสี่ยงทำให้แตกหักไหม ผมว่ายังไม่ถึงขั้นแตก แต่ทำให้รอยร้าวมองเห็นชัดขึ้น เหมือนบ้านที่มีรอยร้าวอยู่แล้ว แต่วันนี้มีคนเอาไฟฉายไปส่อง มันไม่ใช่ต้นเหตุของรอย แต่มันทำให้ทุกคนเห็นรอย ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากชวนคิด ในโลกที่การแข่งขันมหาอำนาจรุนแรงขึ้น จีน รัสเซีย ตะวันออกกลาง อินโดแปซิฟิก คำถามคือความร่วมมือระหว่างประเทศยังสำคัญไหม ความเห็นผมคือสำคัญกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่รูปแบบความร่วมมืออาจเปลี่ยน จากเดิมที่เป็นพันธมิตรแบบพึ่งกัน อาจกลายเป็นพันธมิตรแบบถ่วงดุลกัน ไม่ใช่เชื่อใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ร่วมมือเพราะรู้ว่าถ้าไม่ร่วมต้นทุนจะแพงกว่า สรุปในภาษาคนธรรมดาแบบนี้ครับ โลกวันนี้ไม่ใช่โลกที่ไว้ใจกันง่าย แต่ก็ไม่ใช่โลกที่อยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเกมพันธมิตรจะไม่หายไป มันจะซับซ้อนขึ้น ต่อรองมากขึ้น และระวังกันมากขึ้น และเหตุการณ์ที่มิวนิกครั้งนี้ คือภาพสะท้อนชัดมากของโลกแบบใหม่นี้เลย
สรุปภาพรวมทั้งหมดวันนี้แบบสั้นๆ กระชับเข้าใจง่ายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เวทีมิวนิกปีนี้ ไม่ใช่แค่การประชุมความมั่นคงธรรมดา แต่มันกลายเป็นเวทีที่ความเห็นต่างของการเมืองอเมริกา ถูกส่งสัญญาณออกมาต่อหน้าพันธมิตรยุโรปแบบตรงๆ ฝั่งเดโมแครตออกมาเตือนยุโรปว่า อย่าประนีประนอมกับแนวทางทรัมป์มากเกินไป เพราะอาจกระทบโครงสร้างความมั่นคงระยะยาว ขณะที่ฝั่งรัฐบาลทรัมป์ก็ยืนยันแนวคิดอีกแบบ คือยุโรปต้องแบกรับความมั่นคงของตัวเองให้มากขึ้น อเมริกายังร่วมมือแต่จะไม่แบกทั้งหมด ผลที่เกิดขึ้นคือ ยุโรปเริ่มคิดเรื่องยืนได้เองจริงจังขึ้น แนวคิดพันธมิตรแบบเดิมยังอยู่ แต่ไม่สบายใจเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่จุดแตกหัก แต่เป็นจุดที่ทำให้เราเห็นว่าระบบพันธมิตรโลกกำลังปรับตัวครั้งใหญ่ คำถามที่ผมอยากทิ้งท้ายให้ทุกคนลองคิดต่อคือ ถ้าโลกกำลังเข้าสู่ยุคแข่งขันมหาอำนาจรอบใหม่ ทั้งรัสเซีย จีน และวิกฤตใหม่ๆ ที่ยังมาไม่ถึง เราควรมีพันธมิตรแบบไหน พันธมิตรที่ผูกกันแน่น หรือพันธมิตรที่ต่อรองกันตลอดเวลา คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าตอนนี้เนื้อหาถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ Tanin Podcast ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำตอนต่อไปที่เข้มๆแบบนี้อีก เจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ